สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ 4 กรกฎาคม 2523 ในเวลาหลังเที่ยงคืนนั้น ตรงกับคืนวันพฤหัสแรม 6 ค่ำเดือน 8 ของปีวอกลิงทอง คุณมีเลข 0 เลข 9 เป็นเลขนำโชค และมีสีขาวสีทองเป็นสีถูกโฉลกสำหรับคำถามแรกที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินว่าตนเองจะสามารถปลดหนี้ที่มีอยู่นี้ได้หรือไม่ รวมไปถึงธุรกิจการงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ ต่อไปข้างหน้าจะเป็นอย่างไร และสิ่งแรกที่ลายมือของคุณได้แสดงให้เห็นก็คือ การทำมาหากินของคุณนั้น เกิดจากการลงแรงจากการลงมือทำของคุณเป็นหลัก เพราะเส้นชีวิตกับเส้นวาสนาในมือนี้ เป็นมือที่ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ แต่ถึงแม้ว่าลายมือของคุณจะเป็นมือที่ต้องออกแรงก่อนก็ตาม แต่กลับเป็นมือที่มีความสามารถ และจะสามารถทำความสำเร็จให้กับชีวิตได้ในที่สุด เพราะเส้นวาสนาที่แสดงถึงโชคลาภนั้นเกิดขึ้นจากหลายทาง ก็ล้วนแล้วเกิดขึ้นกับเนินแห่งความเคลื่อนไหวนี้เป็นส่วนมาก และยังมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นกลางฝ่ามือนี้อีกด้วย นี่จึงสื่อความหมายถึงความสำเร็จที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากพอสมควร คุณจึงจะมีความสำเร็จให้เห็นได้ในชีวิต และเครื่องหมายของความสำเร็จนั้นก็เกิดขึ้นบนมือข้างเดียวกันนี้เอง มองเห็นเป็นเส้นอาทิตย์ที่มีความยาวได้มาตรฐาน ที่มีความคมชัดมากที่สุด เพราะฉะนั้นคุณสมบัติดังกล่าวนี้จึงสามารถนำมาตอบคำถามเรื่องหนี้สินของคุณได้เลยว่า คุณจะสามารถหลุดพ้นจากหนี้สินนี้ได้ และถ้าหากฟังดูแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าการมีหนี้สินนี้มันยากเย็นแสนเข็ญ แสนจะลำบากจะทำให้หมดลงไปได้อย่างไร และทำไมคำทำนายดูเหมือนว่ามันง่ายดายนัก คำตอบนี้มีเหตุผล 3 ประการที่เราสามารถนำมายืนยันถึงความสำเร็จนี้ได้เป็นอย่างดีก็คือ 1. ในมือมีเครื่องหมายของความสำเร็จบนเนินอาทิตย์ เมื่ออายุของคุณเข้าสู่วัยกลางคนที่เห็นนี้ และ 2. ความสำเร็จนี้มีพื้นฐานมาจากความมานะพยายาม ที่เส้นสมองทั้งสองข้างแสดงให้เห็นนี้ ก็เป็นได้ทั้งความพยายามและความคิดจินตนาการที่สร้างสรรค์ที่มีเข้ามาอีกแรง และ 3 ก็คือการได้คู่ที่ส่งเสริมกันทุกด้าน ตั้งแต่เรื่องการงานไปจนถึงฐานะ และความมั่นคงของชีวิตของคุณทั้งสองนั้น เป็นคู่ที่รวมกันแล้วเกิดความอุปถัมภ์มีความคุ้มครองเกิดขึ้น เมื่อใดที่อายุของคุณย่างเข้าปีที่ 42 ไปจนถึง 50 ปีเต็มของคุณ จะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตครอบครัวของคุณหลุดพ้นคำว่าหนี้สินนี้ไปได้ และระหว่างที่คุณกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อใช้หนี้อยู่นั้น โชคจากการอุปถัมภ์จะเกิดขึ้นระหว่างทาง ในชีวิตจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือมีคนช่วยมาแนะนำส่องทางให้เห็นทางออก อีกทั้งคุณยังมีโชคจากการได้ทรัพย์เข้ามาแบบไม่คาดฝัน ก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นคำตอบของคำถามเรื่องหนี้สินของคุณได้เป็นอย่างดี ส่วนคำถามหนึ่งที่คุณบอกว่าชอบการเสี่ยงโชคนั้น คู่ของคุณเป็นคู่ที่มีมรดกตกทอดเกิดขึ้นอยู่ด้วย โอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามาก็มีอยู่ไม่น้อย แต่คุณจะต้องไม่ทำตัวเหมือนกับคนที่รอให้บุญมาหล่นทับ หรือคนที่ฝากความหวังเอาไว้กับการถูกหวยรวยเบอร์เท่านั้น ความสำเร็จและโชคลาภจึงจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่อยู่นิ่งเฉย แต่จะเกิดขึ้นกับคนที่สร้างโอกาสให้กับตัวเอง จึงจะมีความสำเร็จให้เห็นเด่นชัดเกิดขึ้น ส่วนคำถามที่ว่ากิจการที่ทำอยู่นี้อนาคตจะเป็นอย่างไรนั้น การงานอะไรก็ตามที่คุณทำเป็นของตัวเอง เป็นกิจการของตัวเองทำกันเองในครอบครัวไม่ว่าอะไร ก็ล้วนเป็นงานที่เหมาะกับโชควาสนาของคุณมากที่สุด และชีวิตในบั้นปลายของคุณก็จะเป็นชีวิตที่มีความมั่นคง มากพอที่คุณจะไม่ต้องปากกัดตีนถีบเหมือนเมื่อครั้งอยู่ในวัยหนุ่มสาว กิจการของคุณจะเติบโตขึ้นตามลำดับ หรืออย่างน้อยก็ไม่เป็นหนี้อีกต่อไป ส่วนคุณจะมีทรัพย์สินเงินทองเหลือเก็บมากหรือน้อย ก็จะอยู่กับการกระทำกับการหาโอกาสและการคว้าโอกาสที่ดีเอาไว้ได้ เมื่อโอกาสนั้นเข้ามาในชีวิต และคำถามที่เกี่ยวกับสามีและลูกนั้น การได้สามีที่เป็นคู่สมพงษ์กันดี และส่งเสริมกันดีย่อมเป็นโชคดีอย่างหนึ่งของการมีคู่ เพียงแต่คู่ของคุณทั้งสองนั้นมีความคล้ายกันก็คือ เราต่างก็ไม่ได้สิ่งนั้นมาง่ายๆ จะต้องลงมือลงแรงสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเสียก่อน ชีวิตจึงจะมีความสำเร็จให้เห็น และสิ่งนี้จะชัดเจนที่สุดเมื่ออายุของคุณเข้าสู่วัยกลางคนไปแล้ว ส่วนลูกสาวที่คุณเป็นห่วงนั้น สุภาพสตรีที่เกิดตรงกับวันพฤหัสของปีมะแม เป็นผู้มีความรู้ความสามารถเอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้ว ทั้งจากไหวพริบสติปัญญาที่มีติดตัวมา และความเป็นคนอ่อนโยน เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นจุดเด่นของตัวเองอีกต่างหาก และในอนาคตหากลูกจะเอาดีทางงานราชการ ก็จะเติบโตได้เป็นใหญ่เป็นโตในตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นๆ และถ้าหากลูกมีโอกาสได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ที่มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ควรเปิดโอกาสให้ลูกได้ไปหาประสบการณ์ เพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญให้ลูกได้นำไปใช้ในวันข้างหน้า และลูกคนนี้ก็เป็นคนที่มีวาสนาของคนที่เกิดมาได้เป็นถึงคุณหญิงคุณนาย หรือเป็นคนที่มีความสุขสบายกับฐานะความเป็นอยู่ที่ดีมากระดับหนึ่ง ในวัยที่ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว และเขาจะเป็นลูกสาวที่พ่อกับแม่สามารถพึ่งพาได้ สามารถฝากความหวังกับลูกสาวคนนี้ได้ มากกว่าลูกชายเสียด้วยซ้ำไป ลายมือของคุณจึงสามารถสรุปได้ว่าหนี้สินที่คุณมีอยู่จะหมดไปได้จากความอุตสาหะและความไม่ย่อท้อและความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของคุณส่วนหนึ่งและในระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางไปหาความสำเร็จนั้นจะมีความอุปถัมภ์เข้ามาจากบุคคลที่ให้ความช่วยเหลือเข้ามาหรือการมีโชคเข้ามาในระหว่างที่คุณทำกิจการอยู่และชีวิตในบั้นปลายของคุณจะเป็นชีวิตที่มีความสุขกับครอบครัวที่มีฐานะดีที่ไม่เดือดร้อนกับหนี้สินอีกต่อไป และสุดท้ายก็คือลูกที่คุณสามารถพึ่งพาได้ฝากความหวังกับลูกคนนี้ได้ แต่ลูกอาจมีการเดินทางไกลอาจต้องไปไกลจากอกแม่บ้างในบางครั้งเพราะลูกมีโชคมาจากการเดินทางแสวงหาประสบการณ์และเขาจะเป็นลูกที่คุณพ่อกับคุณแม่มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จในลูกคนนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณทำตามความฝันให้สำเร็จได้ในเร็ววันนะครับและนอกจากกำลังใจที่เรามีให้กันแล้วนั้นหากมีพรใดที่ประเสริฐสุดเราก็จะขอให้พรอันประเสริฐนั้นจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวจงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะคิดหรือหวังในสิ่งใดก็ขอให้คุณสมหวังดั่งตั้งใจด้วยเถิด ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม